ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 จะเป็นผู้มอบ
พุทธคลวตาธัมมะคลว
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะผบตร.คนปัจจุบัน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะจะไปทำบุญกันนะคะ ก็เลยตั้งใจที่ จะเอาดอกบัวไปถวายด้วย แล้วก็พวงมาลัยจากป้าติ๋วนะคะ ที่ส่งมาให้เมย์กับพี่เหน่งเอาไว้ ป้าติ๋วบอกว่า เมย์กับพี่เหน่งอยากถวายวัดไหนก็ นำพวงมาลัยฝีมือของป้าติ๋วเนี่ยไปถวายได้เลยค่ะ ก็เลย
ทำไมต้องเป็น วัดนี้ด้วยถึงได้จัดดอกบัวไป
พอดีว่าคราวก่อนนะคะ ถ้าใครจำได้คือเมย์กับพี่เหน่งอ่ะเคยไปวัดถ้ำสีชมพูแล้วไปเจอพระ รูปหนึ่งที่เป็นพระเจ้าอาวาสนะคะ พระท่านบอกว่า ตอนนั้นถามท่านเรื่องเกี่ยวกับ จะมีลูกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย พระท่านก็เลยบอกว่า
แนะนำเนาะ
แนะนำบอกว่าให้นำดอกบัวมาถวายสิ แล้วก็ลองอธิษฐานดู เมย์จำไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคืออะไร <laughs> ดอกบัวกับอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ ว่าจะไปถามท่านเนาะเพราะจะได้รู้ว่าจะเป็นอะไรกันแน่อย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้ก็คือ จะนำดอกบัวไปถวายก่อน ซึ่งตรงกับงานกฐินพอดีเลย กฐินของทางวัดนะคะ วันนี้ประธานกฐินจะเป็นผบตร.คนใหม่นะคะ วันนี้คนน่าจะเยอะน่าดู แล้วก็นางรำบ้านจำปาดงอ่ะ ก็คือไปร่วมแห่รำแห่ด้วย
ไปแล้ว
แต่ว่าเขาไปกันล่วงหน้าแล้วชั่วโมงหนึ่ง
เป็นวัดที่ประธานจัดงานแต่ละปีเนี่ย มีแต่คนแบบว่าใหญ่โตเท่านั้นเลย
ใช่
ก็โอเคไป let's go น่าจะเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ไป ไป ไปค่ะ
เออ ไปแล้วบ่ครับ
ฮะ
ไปแล้วบ่ยาย
จ้าขึ้นไปรอรับแล้วพอดีพ้นมาก็พอดีจะแห่ลงมาเลยนะ
อ๋อเพิ่นจะอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วเพิ่นก็จะขึ้นมาใช่ไหมครับ
จ้าที่แดแห่ลงมาเลยจ้ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดแล้วนะผม
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสีชมพูนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย เป็นงานกฐินของที่นี่ แล้วก็ตรงฝั่งนี้นะคะ จะเป็นโรงทานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็คือประธานกฐินจะเป็น พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะ ผบตร.คนปัจจุบัน ก็จะมี แจก ถุงปันรักด้วย แล้วก็มีโรงทาน
อืม
แต่ตรงนี้จะมีโรงทานเป็นตำกล้วยด้วยนะ
คนเต็ม อ๋อตำกล้วยเนี่ย
พี่เหน่งชอบกินตำกล้วยไหม
โอ้
ไหน
ตำกล้วยนี่เป็นของใครเนี่ย
เราเป็นต้นกระถินบัวนะคะ ต้นกระถินดอกบัวค่ะ
<laughs> โรงทาน ตำกล้วย
พอดีว่าเจอพี่ที่เคยดู YouTube เรานะคะ ตั้งแต่สมัยที่เราได้เงินก้อนแรกแล้วก็เอาเงิน10,000ให้เป็นทุนการศึกษามอนโอ
อืม
มาจากกรุงเทพพี่คนนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่เมื่อกี้ยืนคุยกับพี่เขาอยู่
นี่ สวัสดีครับ <laughs> ไป ไปแล้ว ตอนนี้เราก็เตรียมตัว
กำลังจะเดินไปแห่นะคะ
ที่จะไปแห่กฐินครับข้างล่าง คนเดินตามมาเต็มเลย นะครับแต่ว่าอากาศก็ค่อนข้างที่จะ ร้อนนิดนึง ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหน้าหนาวทำไมถึงร้อนนะครับแต่ นางรำ
มีหลากสี
ก็เตรียมตัวนะครับที่จะไปรำด้านหน้า
นางรำบางท่านก็มาจากกรุงเทพนะ
มาเยอะเลยหลากหลายที่เลยวันนี้ แต่งตัวสีเขียวสีฟ้าสีเหลือง
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ที่ไหนครับพี่
อ๋ออยู่บึงกาฬ
โอ้อยู่บึงกาฬเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเราจะมาเจอ FC บึงกาฬ
เหมือนกับในทีวี <laughs>
มาเจอ FC นะครับผม
เหมือนในมือถือ
ครับ
ค่ะ อยู่จำปาดงตรง กุดเรือคำวานอนนิวาสนะคะ ใช่
นะครับ เตรียมตัวที่จะรำนะครับ ครับตอนนี้เราก็รอด้านในบริเวณของวัดนะครับผม
ค่ะ
พอดูเหมือนว่าถ้าเดินออกไปนี่ก็จะ ไกลพอสมควรนะครับ ตรงนี้จุดที่ นางรำเขาเดินเข้ามาก็น่าจะพอดีพร้อมเพรียง
ใช่อยู่หน้าวัด
แล้วก็ นี่ฮะ FC
นี่มารอกับแม่แม่ตรงนี้ก็ได้
เข้ามารำปุ๊บก็ได้ถ่ายตรงป้ายพอดีเลย
นี่พี่เหน่งมารอกับแม่แม่ตรงนี้
ตัวนี้ก็แม่ๆรอเนาะ
แม่แม่นั่งรอ นั่งรอกันเต็มเลย นี่ค่ะ รอนางรำ
รอนางรำ แต่ละคนก็จะมี ต้นที่
นี่ แม่ใส่ส้มโอ
ต้นกฐิน กับส้มโอ
น่ารักอะ น่ารักไหมใส่ส้มโอ
เออน่ารัก อ๋อนี่แบบนี้
อ๋อก็จะเป็นพ่อกับชื่อพ่อกับแม่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พร้อมครอบครัวจะเล็กๆเหมือนของเราไงของหนูกับพี่หนิง
อืม อ่า คนเยอะนะคนเยอะมากเลย
ยาตานอยู่ได้บ่ ซุ่มมันนี้นะแจกแล้วเขาก็จับ
ครับตอนนี้เราก็กำลังรอที่จะเคลื่อนขบวนนะครับผมเป็นนางรำแล้วก็ พุทธศาสนิกชน
ยิ้มสวยยิ้มสวย
คนเลยแต่ก็ไม่ได้มากไม่เสียความรู้สึก
<laughs>
ท่านโบสถ์และท่านเห็นโบสถ์กลางน้ำนะครับผมว่าผมภาวนาไว้ ว่า ไม่ได้บนนะครับผมไม่ได้บนแต่ก็จะทำ เพื่อเหมือนเรา ที่เกิดจากการอยู่ต่างๆวันนี้น้ำตามากๆเลย วันที่ผบที่ผบตรท่านโอนลูกศิษย์โอนโยนอธิษฐานปลาพึ่งกลาง
จำเป็นและสมควรแก่สมณสารูปของพระภิกษุสงฆ์ในการปฏิบัติศาสนกิจครับ ปัจจัยภายหลังนะครับผมพระไตรก่อนนะครับเตรียมพระไตรก่อนนะครับ ส่วนต้นเงินนะครับ สามารถนำไปวางไว้ที่จุดที่ต้นเงินอยู่นะครับนำไปวางรวมกันไว้นะครับผมท่านจะพระภิกษุสงฆ์ท่านจะได้รับประเคนทีเดียวนะครับ
กัลยาณวัฒน์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ
โอ้ยแก่ละหัน
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงทานด้านหลังของ จุดที่แจก ถุงยังชีพเนาะ
ถุงปันรัก
ถุงปันรัก ก็มีจุดเขาเรียกว่าเหมือนโรงทานของ สำนักงานตำรวจด้วยนะครับผม
ใช่เป็นเหมือนกับเขาใส่สะพานบุญ
นี่
ครอบครัวตำรวจ
มีข้าวเหนียวหมูทอดโอ้แต่ว่ายังไม่แจกครับเดี๋ยวแจกรอบเดียว
หอมใบตองมากเลย
นะครับ มีข้าวเหนียวหมูทอดเป็นเซตเลยครับเนี่ย เป็นเซตแล้วก็มีอะไรอีกมีก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก็
ก๋วยเตี๋ยวก็มีเป็นโรงทานครับผม น่าจะรอเวลาก่อน
ไอศกรีมก็มี
ไอศครีมก็มีนะครับผม ไอศครีมตักแล้วก็น้ำสมุนไพร เป็นน้ำดื่มโอ้ น้ำสมุนไพรมี น่าจะเป็นพวกลำไยนะผมน้ำสมุนไพรแล้วก็มีผลไม้รวม ผลไม้รวมนะครับ เป็นเซตเป็นกล่องเป็นกล่องนะครับผม น่ารักมากเลย อันนี้รอ เวลานะผมผัดไทยก็มี โอ้ อันนี้เป็นข้าวผัด เอาผัดไทยใส่กุ้ง ผัดไทยใส่กุ้ง แล้วก็มีส้มตำ นี่โอ้โหอย่างนี้เลยตอนนี้ก็คือรอเวลาก่อนเนาะครับผมรอเวลาก่อนจะได้พร้อมกันทีเดียว อันนี้ก็ไก่ย่างเขาสวนกวาง ข้าวเหนียวส้มตำครบด้วยโอ้นี่นี่นี่เม ร้านหมวดสุรชัยไก่ย่างนะครับ
ขันบ่เสียบเป็ดลาซุ่มมีลูกเลยครับ
<laughs> โอ้
มีคนรับรอง
โอสาคลวตาธัมมะคลวตาสังฆคลวตา สาธุอุปสาข้าพเจ้าโลกบาลพระโมคคัลลาตังจะภาษาลีบุตรพระพุทธกุโกสันโธพระคุณาคัมมโนมกัสสโปพุทโธ ภาสีสาคนีทุดงพระพุทธพันธองพนาหลอดจดพระตันหัง